ครับผม กราบสวัสดี มาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง โอ้ เป็นตาแข็งเลยเนาะ ปักได้บ่เนาะพี่น้อง โอ้ย ลมอยู่พี่น้อง ลมอยู่ เพราะว่าฝนตกเพิ่งเซาเนาะครับเนาะ คันฝนบ่ตกก็อยากหัวล่ะครับ แก่นคักปานหยังล่ะครับ โอ้ย ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ปักง่ายอยู่ ปักง่ายอยู่ นะ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ คันเส้นเลี้ยงฟูขึ้นก็กดลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวหาอาศัยนกต่อเฮาสาดนกป่าเข้าคืนซอยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กดลงพี่น้อง ปักสลับฟันปลาไปเลยพี่น้อง เออ นั่นละ เจ้าใส่หม่องหั้นละพ่อใหญ่ เออ หั้นละ เออ จอดรถใส่หม่องหั้นละ ใส่เคียงกันเฮา ว่าสิลงตัวใดเนาะครับเนาะ โอ้ การใส่เคียงกันนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ บ่แม่นว่าการ เฮาว่า ผู้ลางคนว่า โอ้ย ใส่นกเคียงกัน ว่าเอานกไปล่อกันขัน จั่งใดก็ขัน มันบ่แม่นครับ เป็น เว้าง่ายๆ คือเป็นเทคนิคเนาะครับเนาะ เทคนิคจั่งใดฮึ แต่ต่อตัวเดียวอะ นกบ่ขันจั่งใดก็ลงพี่น้อง เออ เพราะว่าคันนกป่ามันหวง มันเห็นจั่งใดก็ลงพี่น้อง แต่ว่าคันใส่เคียงกันนะ หนึ่งละ นกต่อต้องเร็ว ถ้าสมมุติว่าใส่สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สามตัว ถ้าเกิดนกป่ามาจับบนหัวนี่ คันนกสามตัว ภายในนกสามตัว ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวใดคู่ก่อน ตัวใดมีผล คือมันสิลงตัวนั้นเนาะครับเนาะ สิลงตัวที่ว่าเอาการกว่าหมู่เนาะ เว้าง่ายๆ ครับ ก็ม่วนอีกแบบเนาะครับเนาะ ม่วนแบบสไตล์การต่อเคียงเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็มารอลุ้นรอชมว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง